สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ FC ของช่องอาณาจักรรถ Altis นะคะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขา1นะคะอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 นะคะ อยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะ ก็จะพาลูกค้าท่านเลยนะคะ ที่ชมรถรุ่นนี้นะคะ จะพามารับชมนะคะคลังรถเก๋งของเรานะคะที่มีรถมากกว่า 350 คันทั้งบริษัทนะคะ เรามีทุกรุ่นทุกไซส์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กไปถึงรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ก็อยากให้ลูกค้านะคะมาชมด้วยตัวเองนะคะ มาชมด้วยตัวเองเลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีรถคัดสรรมากมายให้กับลูกค้าได้เลือกใช้นะคะ ก็ รับประกันเลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยคัดเกรด A ทุกคันแน่นอนค่ะนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ พาชมเรียวๆเลยนะ พาเดินชมเรื่อยๆกันเลยว่า แถวรถเก๋งของเรานะคะ มีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็เผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ลองแคปนะคะลองทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ไลน์นะคะ ด้านล่างเลย หรือเป็นเบอร์โทรก็ได้โทรมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ ก็เรามีตั้งแต่แบรนด์หลักจนถึงแบรนด์รองเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris Hatchback สีบรอนซ์นะคะ คันนี้ก็ 1.2 ตัว E เป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc ตัว E นะคะ ก็สำหรับใครที่มองหารถ Toyota Yaris รุ่นนี้นะคะ ก็อยากให้มาชมด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยรับประกันเลยเรื่องคุณภาพคัดเกรดทุกคันจริงๆค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งทรงแฮชแบ็กนะคะ รถเก๋งทรงซีดานนะคะ หรือจะเป็นรถ กระบะนะคะ4ประตูแคปนะคะออโต้แมนนวลเรามีหมดเลยนะคะ ก็อยากให้ลูกค้านะคะมาชมด้วยตัวเองเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็เดี๋ยวพาชมกันแบบ เรื่อยๆเลยนะคะ ว่ารุ่นไหนมีอะไรกันบ้างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหยุดนะคะ ตรงช่วงรถ Altis กันดีกว่านะคะ ว่ารถของเรานะคะ ลูกค้าหลายคนเนี่ยที่ติดตามช่องนี้ก็ ส่วนมากก็จะสนใจตรงโคราติดกันซะส่วนใหญ่นะคะเพื่อหลายคนนะคะกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาแบรนด์ไหนดีนะคะ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกชมไปเรื่อยเลยนะคะ Honda ก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็น Honda Mobio Honda Brio Amaze นะคะเป็น รถเก๋งทรงซีดานนะคะเครื่องยนต์1,200บอกเลยว่า Honda Brio นี่ก็เครื่องยนต์1,200นะ แต่อัตราการเร่งออกตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ผ่อนสบายๆฟรีดาวน์ผ่อน 6-7 พันนะคะ รถปีใหม่ๆนะคะ Honda City นะคะตัว S ปี 17 นะคะคันนี้นะ 410,000 บาทสีดำนะคะ ก็มีนะคะเผื่อใครชอบรุ่นนี้นะคะ ก็อยากให้มาลองชมลองดูกันเลยนะคะ หรือจะเป็นแบรนด์หลักนะคะอย่าง Toyota Vios นี่เรามีท่านเลือกมากมายหลายคันเลยนะคะคัดสรรมาแต่รถคัดเกรดคุณภาพนะคะก็เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องกันก่อนเลยสำหรับ Toyota Vios นะคะ นี่เลยนะคะ Toyota Vios 1.5 นะคะคันนี้น่าจะเป็นสเปคตัว E บอกเลยว่ามีคะแนนการดูแลเนี่ยดีมากๆเลยถูกมากๆนะคะรุ่นนี้นะพังก็ยากอะไหล่หาง่ายเครื่องยนต์ก็ทนแล้วก็เครื่องยนต์ 1,500 แรงกำลังดีไม่กินน้ำมันมากนะคะก็บอกเลยนะคะว่า เครื่องยนต์ของ Dual VVTi เนี่ยค่อนข้างจะออกแบบมาแบบทนมากๆเลยนะคะทนมากๆรุ่นนี้บอกเลยว่าราคาดีด้วยนะคะ300,000 กว่าบาทรุ่นนี้นะ300,000 กว่าบาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันเลยนะคะมาเลยนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นประวัติเครดิตดีก็ตามไม่มีเครดิตก็ตามหรือพนักงานนะคะอายุงาน3 เดือนผ่านโปรแล้วก็ได้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยทุกคันนะคะบอกเลยว่ายอดของเราล้นล้นทุกคันเลยนะคะก็ ออกรถ0 บาทจริงนะจบที่0 บาทจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะอยากให้ลูกค้านะคะทุกท่านเลยที่สนใจรถเนี่ยมาลองชมดีกว่านะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถือบัตรประชาชนมาแค่ใบเดียวก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะ ก็หรือจะเป็นรุ่นนี้ดีนะคะ Toyota Vios 1.5J นะคะ Minor Change ปี 18 ไมล์วิ่ง 50,000 โลนะคะเป็นรถบริษัทแท้เลยนะคะไมล์วิ่ง 50,000 โลไมล์เดิมนะไมล์แท้แน่นอนไม่มีการเขี่ยไมล์กอไมล์แน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ ยินดีเลยนะคะถ้าเกิดลูกค้าตรวจพบเจอว่าเรากอไมล์ปรับสีตัดแต่งเครื่องนะคะหรือ ย้อมแมวขายกับลูกค้าเนี่ยก็เรายินดีคืนเงินให้กับลูกค้านะคะรับซื้อรถคืนเลยเต็มจำนวนนะคะ รับประกันเลยนะคะเรื่องรถคัดเกรดแน่นอนตรงนี้สำคัญเลยนะคะเราไม่เอาบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมาเสียชื่อเสียงเพียงเพราะเรื่องแค่นี้แน่นอนค่ะนะคะเราคัดรถมาด้วยเกรด A เท่านั้นนะคะ ช่างของเรานะคะผู้ขับรถเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่ามีประสบการณ์เรื่องการตรวจสภาพรถเนี่ยมากกว่า15 ปีนะคะแล้วก็ ไม่มีพลาดแน่นอนนะคะอยากให้ลูกค้าเนี่ยเปิดใจนะคะรถมือสองนะคะว่าสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ หรือใครชอบเป็นสีน้ำตาลก็ดีนะคะบอกเลยว่าคันนี้สีน้ำตาล Toyota Vios 1.5e ปี 15 ผ่อน 6,000 บาทนะคะคันนี้ผ่อน 6,000 บาทได้ Toyota Vios ปี 15 ผ่อน 6,000 บาทตัว E ด้วยนะตัวรองท็อปนะคะได้เป็นชุด แต่งของเขาเลยนะคะแล้วก็เป็นล้ออลลอยโรงงานนะคะ ถือว่าสวยงามนะคันนี้นะคะ 345,000 บาทนะคะภาษีพรบต่อแล้วหมดปีหน้าเลยเผื่อใครชอบรุ่นนี้ก็แคปหน้าจอนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อยากดูเพิ่มเติมนะคะก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะทำรีวิวให้นะคะหรืออยากปรึกษาการออกรถอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ปรึกษาได้เลยนะจ๊ะจัดไฟแนนซ์ฟรีส่งรถสไลด์ฟรีถึงบ้านแน่นอนค่ะนะคะ เนาะใครชอบ Vios ก็อยากให้มาชมมาดูกันเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวพามาชม Corolla Altis รุ่นนี้ก่อนเลยนะคะคันนี้ Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 2013 นะคะ เป็นรุ่นโฉมสุดท้ายแล้วของหน้าแบนเป็นปีสุดท้ายแล้วของหน้าแบนนะคะเพราะว่าโฉมหน้าแบนเนี่ย จะสิ้นสุดที่ปี 13 นะคะหลังจากนั้นมาก็จะเป็นผลัดโฉมแล้วเนาะปี 14 คันนี้นะบอกเลยว่าราคาดีมากๆเลย 299,000 บาทนะคะได้รถ Corolla Altis ปี 13 ตัว 1.6G น้ำมันล้วนเบนซิน ไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดนะคะไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะเป็นรถ ไซส์ขนาดกำลังดีเลยนะคะขับออกต่างจังหวัดได้ง่ายๆ สบายๆนะคะ อัตราเหยียบคันเร่งก็ดีมากๆนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่ารุ่นนี้ไม่ดีนะคะไม่ดีจริงนะยอดขายของ Corolla Altis เนี่ย ไม่ทะลุทะลวงทุกปีทุก generation แน่นอนค่ะนะคะเป็นถือว่าอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่ยอดขายของเขาเนี่ยเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดทุกๆ generation เลยเพราะว่าใช้ดีจริงนะคะปากต่อปากเลยรุ่นนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าเปิดใจนะคะสำหรับ Corolla Altis นะคะ รุ่นนี้นะคะใครจะขี่นะคะซื้อของส่งลูกไปโรงเรียนทำงานได้หมดเลยนะ เพราะว่า รถก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปขับออกต่างจังหวัดยิ่งดีเลยนะคะช่วงลงช่วงล่างต่างๆ ทุกอย่างเลิศมากๆรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าการออกแบบเรื่องช่วงล่าง ความปลอดภัยระบบเบรกต่างๆ ทุกอย่างบอกเลยว่าลอกมาจากแคมรี่ดีๆนี่เองค่ะนะคะเรื่องความปลอดภัยช่วงล่างเนี่ย นิ่มมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลย safety คนขับคนนั่งได้โอเคเลยนะคะสำหรับ Corolla Altis รุ่นนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะจ๊ะจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะคะ รับไปเลยนะคะ299,000 บาท คุ้มแน่นอนเพราะว่ารุ่นนี้ป้ายแดงเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ก็8-9 แสนนะจ๊ะ พอตกมาอยู่เหลือมือสองเนี่ยเหลือ 299,000 บาทนะคะ ได้รถสภาพรถมากๆ ดีมากๆนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ด้านในเนาะ เครื่องยนต์1,600นะคะ เป็นเครื่องยนต์1,600สีบรอนซ์ทองน้ำตาลนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ สีสวยงามเลยนะคะ ราคาดีแน่นอนนะคะ กับรุ่นนี้ 299,000 บาทนะคะ ราคาก็ ดีงาม จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะไม่ว่าจะเป็น นี่เลยรอยน็อตต่างๆ ไม่เคยถูกการแกะแงะไขแน่นอนค่ะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอน 100%นะคะ สติกเกอร์ตามมก นี่เลยจ้ะนะคะ ตามมกจากโรงงานยังอยู่นี่เลยตามประทับโตโยต้าก็ยังอยู่ เดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักแน่นอนรับประกันเลยนะจ๊ะ คนดูรถเป็นบอกเลยนะคะ ว่าดูรถแค่แป๊บเดียวเนี่ยรู้แล้วนะคะ ว่ารถสภาพเป็นยังไงนะคะ ว่ารถสภาพดีแค่ไหนนะคะ ชนคือชน แต่คันนี้ไม่มีแน่นอนที่บริษัทเราไม่มีแน่นอนนะคะ เราไม่ย้อมแมวขายให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ นะคะ ก็ Minor Change ปี 17 เราก็มีนะคะ Minor Change ปี 17 ของเราก็มีบอกเลยว่า Minor Change ปี 17 นี้เรามีให้ท่านเลือกมากมายหลายคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1.6G 1.8E 1.8G 1.8V เรามีหมดเลยค่ะนะคะ ก็นะคะอยากให้ลูกค้านะคะเปิดใจนะคะ เปิดใจลองดูนะคะ ว่ารถของเราสภาพดีแค่ไหนนะคะ ก็อยากให้ลูกค้านะคะ เลือกเพชรยนต์ไว้อีกหนึ่งบริษัทตัดสินนะคะ เพื่อ เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็น่าสนใจนะ Corolla Altis 1.6G นะครับ Minor Change ปี 17 บอกเลยว่า Minor Change นี้นะคะ ออกแบบมาด้านในด้านนอกรูปทรงสวยงาม นะคะ เพิ่มเติมมาหลาย ๆ จุดเลยนะคะ ก็วันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะ เข้ามาชมรถเราค่อนข้างที่จะมากมายเลย เซลล์เราก็มีเกือบ 30 ท่านนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันอีก สักคันหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นรุ่นนี้เผื่อเปรียบเทียบแล้วกันนะคะสำหรับ Corolla Altis 1.6G ภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่า Minor Change จริง ๆ ออกแบบคอนโซลด้านหน้ามาใหม่นะคะ เป็นปุ่ม Push Start แล้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย 1.6G นะคะ เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำตัดด้วยสีเบจก็ถือว่าออกแบบมาเลิศมากๆนะคะ รุ่นนี้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งโฉมอีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะ ที่Altis เนี่ย ผัดโฉมเปลี่ยนโฉมมาค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะเดิมแท้แน่นอน นี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็ นี่เลยนะคะ ก็นี่เลยจ้ะเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ของ Corolla Altis เนี่ยจะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ เป็นเกียร์ขั้นบันไดก็คือว่าเข้าเกียร์ง่ายแน่นอน ไม่มีการหลงเกียร์แน่นอนค่ะนะคะ เครื่องแอร์อนาล็อกแบบมือ เครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะ สามารถเสียบ AUX ได้เลย แล้วก็ USB ก็เสียบได้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวให้ดูใบราคาด้านหน้าก่อนสักหนึ่งคันคันสุดท้ายเนาะ คันนี้ Corolla Altis 1.6G ปี 17 นะคะ ราคา 469,000 บาทนะคะ ไมล์วิ่ง 149,000 โลนะคะ ก็ออกแบบมาด้านในด้านนอกราคาบอกเลยว่าสมเหตุสมผลแน่นอนนะคะ คันนี้นะ รับประกันเลยนะคะ เรามีมากมายเลยนะคะ จะให้ลูกค้ามาลองเลือกชมลองขับดูนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังก็สวยงามนะไฟท้าย LED แม็กอลอยโรงงานนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะ อยากให้ลูกค้าเปิดใจดูสักหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเมื่อก่อนนะว่าพูดตามตรงเลยนะว่าก่อนเราจะเข้าวงการรถยนต์นะเราไม่ชอบเลยรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ามันเกลื่อนแท็กซี่นะคะแท็กซี่ใช้เยอะขับเยอะแต่จริงๆแล้วพอมาสัมผัสรถจริง ๆ บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้การดูแล maintenance เนี่ยถูกและคุ้มที่สุดในบรรดารถยนต์ทั้งหมดแน่นอนค่ะนะคะ อู่ไหนก็แล้วแต่นะคะมีอะไหล่หมดเลยนะคะ พวกนี้คือมีอะไหล่หมดเลยนะคะ การดูแล maintenance ถูกจริงๆนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะของรุ่น Corolla Altis นี่เลยนะคะ ก็สีดำก็มีนะคะ เป็นตัว 1.8e นะคะ ด้านในเบาะผ้าสีดำราคา 499,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 18 นะคะ ได้รถปี 2018 กันเลยทีเดียวสำหรับ Corolla Altis 1.8e สีดำคันนี้นะคะป้ายทะเบียนสวยงามด้วยนะคะ 7กไก่ทอถุง 9867 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้รถ Corolla Altis สีดำปี 18 ไว้ใช้งานกันเลย ปีใหม่นะคะรถปีใหม่นะคะคันนี้รถบริษัทเหมือนกันนะคะ การดูแลค่อนข้างครบเลยนะคะ นี่เลยนะเดี๋ยวพาชมไปเรื่อยเลยสเปคของเราก็จะสเปคเดิมๆเลยคือ 1.6G ให้ลูกค้ามาเลือกสภาพเอาเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก็ใครสนใจนะคะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ก็เป็นเบอร์ 0967252736 นะคะ 0967252736 เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ หรือ add ลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างเลยนะคะ ก็ทักมาสอบถาม add มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ กับเอมมี่นะคะ ปรึกษาการออกรถฟรีทุกท่านนะคะ ปรึกษาการออกรถฟรีทุกท่านนะคะ บอกเลยว่าฟรีทุกท่านจริงๆนะคะ ก็นะ ขอแจ้งที่ตั้งอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะเป็นบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 เข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกแรกเลยทางเข้าจะเป็นทางหมู่บ้านพนาสนนะคะ ก็มาแล้วติดต่อเซลเอมมี่เลยนะคะทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ จองออนไลน์ฝากสินค้าออนไลน์นะคะส่งรถสไลด์ฟรีถึงบ้านเลย ทุกวันนี้บอกเลยว่าแทบจะเป็นออนไลน์เกือบทั้งหมดแล้วสะดวกแน่นอนค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ พาลูกค้าชมโซนรถเก๋งไปบางส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบคลิปหน้าเนี่ยจะพาลูกค้าเดินชมทั้งบริษัทเลยแล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ